ลองยีงใช่น่ะฮะยังมีลองอยู่บ้านนี่โอ้โอโอไปบ้านอะไบ้นนี้เนาะออบ่วงกับไป,ปวบ้ดนะบ่วงนะเข่าอีกออเออผักแม่ได้หมอหนายไปแล้วครัขวั okay. ขวเธอลน้อย Âu oh. <laughs> hmm. yeah. สบายดีนะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุขชนบัวาอยู่ในต่างประเทศยินดีต้อนรับสู่ช่องบอได้คือเก่านะพี่น้อนงพบเจอกันช่วงซาซานะพี่น้อนงเยวันที่รอคอยของน้องพอนเคิื่นกับมาฮอดแล้วมื้อนี้นะพี่น้อนงเลยกำลังเตรียมกับเต่ากับน้ำให้ทั้ง แขกคนพูดที่เพื่อนไม au, ยน่ย้อนยุกบ้านยุกเพื่อนอยู่เนาะพี่นออ้องเลยไปเดี๋ยวเขาไปหาทางนอกคนอีก,กอนพี่น้องเลยไป,ไปพี่น้องอไปกินลองนี้ใช่น่ะฮะยังมีลองอยู่บอันนี้โอ้ไปบ้านแล้วบันนี่นเนาะอ๋อ อเอ๋กกอเราสิหันขวดชิชิตหันเมนบ่สิขวดเอาเนาะจังหน่อยเพิ่นกระมาแต่ว่าเมนบ่ เป็นไปลองจังนอนเพิ่กับมาสมายดีเด้อทั้ทงน้องพรหน่อยสองอันนี่บ้าน

เห็ดตามที clothes, <Yeah. S 1> right ่ทัางบ้านที so ่เจ anyway ้าเห็ดง no, ่ายๆแล้วเห็ดใบยอเพิ่นแล้วเนาะน้องวันมันหอยเยอคุณนแล้วห้สิบผลาิไปแล้วมันเทมหน่อยก็มีมาเจ้าไปไหมเจ้าไปไหนิ่งกันผู้นั่นได้ใช่ เป็นบ้ครับรถนะมเป็นเอาทาได้พอขนาเอาีงเดีเนะ่งงานวันเดแนะนำดน้อนี่จะทาพอนะขึ้นหน้าขาวเท่าไ่ต <laughs> ้องจะไปายยังพ่นพ่นบ่พุ่นอันนี้บท่านมชาติได้นะธทรมชาติทาบ่าบา

ดินตัวนแ้อมไปอมเราไปมันอมตอตรงมีน้ำมันหอยหรอะอยู่บ้านนี่ก็บ่มีบ่บ่มีก็ดนดอยู่บ้านคอยเห็นใช่ไน้ำมันหอยขวป่านบางเด่นใช่กันแบเชยพักบัวลง khơi uhm. khỏe dưới viên nghe bò xài nó mặn hỏi <tös> uhm.

nó à, chấp này. nhục sau đây, đây, đây. อ่อนยานี <Tipp ett us> <at> ่เลยเนาะสิชุตบ่ได้บ่ได้ใช้น้ําบ่ต้องเอาจองอีกอันนึงคนช่วยกันเอนี่บ่อีกอันนึงเออได้อยู่ชะเข้านึงยังบ่ได้เอาบ่เข้ากะนี่อหมู11นะจองจได้สิหักก่อน

เจ้าก็ยังนอนอยู่ເຮືອນດັນຈມື້ນີນນນອນຮືນມຕົອາອດເາອປະມານດືນนึงນອນຮືອນໃໝ່ບດົນດັດືນนึงກແປບเดียวຸນ อ้องคอนอยากได้น้ำมันหอยมาใส่อันนี้บอกให้สิไปบ้านาน,นี้เนาะจะกระขับรถเป็นไก่เติบได้ไปเนาะ ียวยออ <c oughs> ไไนี้ม <c oughs> ันจะคมคน <c oughs> มันลายพอมัมนพวเขานามันพวเขานื้ <c oughs> เอเขานังเนาะใส่ใส่น้ำสีลายคนได้ยุ่ที่ลายอยู่เนี่ยลายอยู่บอคนไปเรื่อย ใช่เกือไปนัวแล้วบอลนี่ใช่ได้เรียบร้อยขวายยังชุกกันชะงาพักลงคอยเจ้ยวเอาย่อเพิ่นต้องกับพอะละนานภาวะแล้วบ่บ่เน้อทิ่มไปนะมันหลายเพล่ ค่อยคิดเด้อออกไอ้เป็นพวงโหเบิดลายเติบเด้ะเอาอะไรแล้วแล้หมอดมบไหมหมอปีนโอ้โไม่ได้กินนะ โอ้พิษได้ค้นยู่ได้หมอปิดน,นี่มาช่อยแนี่นี่ค้นมาเป็นเลยนี่มาชอยน้องจะแน่นี่เอ,อินหาผู้ชอยเยอะนี่ <c oughs> บ่วงกับไปเมื่อไบ่วงนะเข้าอีก เอาไปวดไปเอะวันตังเลยักเน่ได้หม้ออะไรไปเลยคะะัยขวดุพอเนะขวเท่าน,น้อยอูออเดี๋ปนมาเเครื่อง้นะคุณมีมาตางไกัโอ้โ่าจะต้ว

อ่นอ,นอน,อนอแล้วมันนักโคตรนี่จังหน่อยหมอปีนนี่มอปีนเน,นาะได้ไปได้มาอยู่ปีนตรงนี้เยอะยัดเพิ่นโมโยเคลื่อนชอยอยู่ สางเป็นต่อใหม่ขอซองก้อนนะมาตรงเอิ้นคันเดิมกินนี่ไปแล้วตัวนี้มันหกเมตรหรือเก้าเมตรนี่ตัวนี้หกเมตรเนาะตัวเก้ายังอยู่เนาะแด้แล้วบอเอรอแด้แล้วเนาะใส่แล้ว เอาเพื่นปาดใช่ไหมเนยังี้ยนปาดใช่ทุกอันบ่ชุ่มเย็นเด้ออ๋อชุ่มเย็นเนาะอ๋อประเพณีนเนาะใช่ใช่มักพัก

เอาคือเปลี่ยนม่ใช่กระทะบันนฮว่าหมอมันอันนี้นกลัวไข่ไมดูกันหัดว่าสูตรไขสูตรมันสูต่สูตรโตอันนี้จดลไ่สูตรเลาแล้วล่ะสูตเราต้องใช้หมักเล่นน้ำเลเนาะโอ้ยคิว่าลายลา่าไ้เอ้เนี่เอาเอาเอาคือบวชเนี่ยโอ้คอยว่าเอไปนะเสอ โอ้ยหายค่อยเราบานเราเชื่อค่อยหันมักเด่นมากเลยฮะโอ้โยคนอยากใหง่งามกับเก้าโมงคนแล้วเนาะเก้าโมงเก้านาทีโยงงาม เออคักแบบนี <serves> <No. S 2> ้พอดีละเพื่อเพิ่นจัดอย่างแล้วเก้าโมงเก้านาทีงามเราเจาะได้ยังกี่ใบตึ้งัวก็ต้อนั่งเลย

Suốt mày Kéo cắt được Hô bậc nhanh bán để lãi lộn chăng nua để chơi chưa chịu ý định ăn nữa mày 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 เดี๋ยวรอกก่อนพจ้กหน้่เดียานี่อแอมนเเห็ดกินเป็นยังนี้นงพรนี่กันเนาะขนอใช่กัะนนอะไรก็ตานเก็เลยอืมกเยเป็นอะไได้ เอาโอเคได้เฉลยฉนล้นองเด้อเอาสบายดีเด้อเนาะเดี๋ยวรอ,อกันเนาะพี่น้องอ่ารอกัอนพี่น้องเนาะจาัดแค่ไหนยกจักโมงเนาะตอนนี้กะอ่าเวลาแปดโมงแล้วเนาะพี่น้องเอาโอเคเฉลยพ่อแม่พี่น,น้อ,องสหรับคลิปนี้กะทางบันไดก็เได้ขอจบคลิปลงสำนึกกันเด้อพี่น,อน้องเด้อมืดค่ามืดพลมาแล้วเนาะอ่าขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอซี เมื่อจะกดชุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมทัางส่องมาไลนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยเลพี่น้องเนยสบาย